Hello everyone, welcome back to my English class with Teacher มดค่ะ เย้วันนี้นะคะนักเรียนชั้นม.2 ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง away นะคะ ซึ่ง away นะคะไม่ใช่ always always ก็คือมีความหมายว่าสม่ำเสมอใช่ไหมคะ แต่คำว่า away เนี่ยมันจะอยู่ตัวเดียวมันจะเหมือนมีความหมายว่าห่างไกลเป็นความหมายที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ไม่ค่อย perfect เท่าไหร่นะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาเรียนเกี่ยวกับเผื่อเราจะได้ใช้ในชีวิตประจำวันบ้างนะคะคำว่า away นะคะ มันจะต้องมีคำตามหลังนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน และ away นะคะ ใช้กับอะไรได้บ้าง Let's go ค่ะ <coughs> อันแรกนะคะ do away with do away with ก็คือการถ้ามันมีคำอื่นๆมาผสมให้มัน perfect ขึ้นก็คือล้มเลิกกำจัดทิ้งไปนะคะ ทิ้งขว้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอย่าง example นะคะที่ครูยกมา My boyfriend wants me to do the away with my own clothes ก็คือหมายความว่าแฟนของฉันต้องการให้ฉันที่จะเอาชุดเก่าๆเนี่ยไปทิ้งนะคะ เห็นไหมคะ ก็กลายเป็นว่าจาก away ธรรมดาที่แปลว่าห่าง พอมีคำอื่นปุ๊บ กลายเป็นว่าดู perfect ขึ้นมา ประโยคในภาษาอังกฤษดูสวยขึ้นมา แล้วเราสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ โดยที่เราแบบเชิงแบบมี proof แล้วเราก็ proud in myself มากเลยค่ะ ไปดูคำต่อไปเลยค่ะ ไม่ให้เสียเวลานะคะ give away give away ก็คือการให้แจกหรือว่าให้ทานอย่างนี้ก็ได้นะคะเนี่ยครูยกประโยคตัวอย่าง example มานะคะ I give away my own clothes to my sister อ่ะเมื่อกี้แฟนหนุ่มของฉันเนี่ยต้องการอยากจะให้ฉันอะเอาชุดเก่าเนี่ยไปบริจาคไปทิ้งเสียใช่ไหมแต่ว่าพอทีเนี้ยจากการที่เราจะทิ้งชุดมันก็ยังมีมันก็ดีมันแค่เก่าเฉยๆมันแค่อายุการใช้งานมันนานเนี่ยฉันก็เลยเนี่ยเอาชุดเก่าเนี่ยไปให้กับพี่สาวฉันน้องสาวฉันเห็นไหมคะ give away ต่อไป <coughs> get away with get away with ก็คือการหนีรอดหลุดพ้นนะคะหนีรอดหลุดพ้นยังไงไปดู example ค่ะ You will never get away what you did เห็นไหมคะ ลองดูคำนี้นะ เป็นช่องสอง You will never get away what you did นะคะ เห็นไหม คุณไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากเวรจากกรรมที่คุณได้เคยก่อมาแล้วหรอก เห็นไหมพูดถึงมันสิ่งที่ผ่านมานะคะ เป็นsentence ที่ perfect มาก ก็เหมือนถ้าเปรียบเทียบกับสำนวนไทยเราก็คือทำอะไรได้อย่างนั้น ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ ในเหมือนจะเชิงเป็น idiom ด้วยนะคะ เหมือนสมมติเราอยากจะเอาเป็นคำด่า <laughs> คำด่าแบบมีคลาสหน่อยนะคะ แบบ improve ไม่มีคำหยาบคายเนี่ย You will never get away what you did คุณไม่สามารถจะไปจากหรือว่าหลุดพ้นจากสิ่งที่คุณทำกับฉันหรอกอย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเค next ค่ะ next word โอเค pass away pass away คำนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้ยิน เพราะมันไกลจากตัวเรา แต่ครูอยากให้เราเรียนรู้ไว้นะคะ คำนี้แปลว่าเสียชีวิตหรือว่าตายนั่นเองนะคะ ในภาษาชาวบ้านเรา แต่ว่า pass away เนี่ยไม่สามารถที่จะใช้กับกรณีของคนหรือมนุษย์ได้ สามารถใช้กับกิ่งไม้ต้นไม้ใบหญ้าดอกไม้สัตว์ อย่างเงี้ยนะคะ อย่าง example ที่ครูยกมา My cat passes away last week เห็นไหมคะ ก็คือแมวของครูเนี่ย มันจากครูไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เห็นไหม last week บ่งบอกว่าเป็นอดีตนะคะคำว่า pass เนี่ยก็ต้องเติม ed next ค่ะ go away โอ้ go away คำนี้ครูได้ยินในห้องแบบเพื่อนในห้องเราพูดเยอะมากแบบ เวลาบอกว่าไปไกลๆนะไปห่างๆนะอย่ามายุ่งนะอย่ามายุ่งกับฉันไปไปไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้คำว่า go far far อ่ะถือว่าผิดไหมไม่ผิดนะคะ แต่มันไม่ค่อยมีเขาไม่ค่อยมีคนเขาใช้ ถ้าเราจะบอกใครสักคนว่า เออ ไปไกลๆนะ อย่ามายุ่งนะ เราใช้คำว่า go away ค่ะ go away เห็นไหมถ้าแบบ go far far โอ้โห ตลกมากเลย ไปใกล้ๆ go แปลว่าไป far แปลว่า ไป ไปเบิ้ลอีกที แปลว่าไปไกลๆใช่ไหมคะ ไปไกลๆ ตลกอ่ะ ต่อไปนี้เราเปลี่ยนค่ะ เรา change everything นะคะ โอเค let's start again ก็คือ go away repeat after me go away โอเคค่ะ go away คือไปไกลๆ ไปห่างอย่างเช่น just stop annoying me and go away ถ้าใส่ลมหน่อย just stop annoying me and go away เห็นไหมคะ จะเป็น feel แบบ อย่ามาทำให้ฉันรำคาญ อย่ามาก่อกวนใจฉันไปไกลๆนะเนี่ยเห็นไหม บอกแล้วมันต้องได้ใช้ในชีวิตประจำวันแน่ๆนะคะ ต่อมาค่ะ stay away stay away นะคะ ก็คือแปลว่าอยู่ห่างๆ stay แปลว่าอยู่ away มันก็ห่าง อันนี้คือแบบตรงตัวเลย stay away นะคะ อย่างเช่นประโยคที่ว่า stay away from ครูแป้ง she is crazy but she's cute too นะคะ ก็คืออยู่ให้ห่างจากครูแป้งนะหล่อนอะ <coughs> ในที่เนี้ยครูไม่ได้ crazy ที่มันแปลว่าบ้านะ crazy แปลว่าติงตองก็ได้ ก็แบบเหมือนประมาณว่าหล่อนนะติงตอง แต่ว่าหล่อนก็ยังมีความน่ารักเหมือนกันนะคะ โอเค let's go ค่ะ เรามารีวิว after class กันนะคะ do away with do away with จำได้ไหม ที่มี boyfriend นะคะ ต้องการจะให้แฟนของเขาเนี่ยไปทิ้งเสื้อเก่า ใช่ไหมชุดเก่า ก็คือคำนี้ do away with คือล้มเลิกก็จับทิ้งไป เอาไปทิ้งเสีย คราวนี้จะคิดไปคิดมา give away to my sister ดีกว่า เห็นไหมคะ ก็เอาไปแจก เอาไปให้ต่อแก่น้องสาวของฉัน ต่อมาค่ะ get away with ก็คือหนีรอดหลุดพ้น เห็นไหมหนีรอดหลุดพ้น pass away นะคะอย่างแมวของคุณครูตายไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมคะ My cat is passes away last week แมวของฉันได้เสียชีวิตและไม่ได้อยู่กับฉันนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนั่นเอง Go away ไปไกลๆค่ะ Go away not go far far นะคะ Go away don't touch me don't speak with me shut up good job <laughs> สุภาพมากค่ะ go away ไปไกลๆ stay away ก็ได้ อยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ ไม่ต้องมาห่วงฉันช่วงนี้โควิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ความรู้ใหม่ๆนะคะ แล้วก็เอาไป improve นะคะ yourself ให้มันเกิดประโยชน์มากขึ้นสำหรับวันนี้นะคะครูก็มีความรู้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าเจอกันใหม่ในคลาสหน้านะคะ บ๊ายบาย